สวัสดีค่ะท่านอธิบดี พบกันอีกเป็นประจำในรายการ Tax Talk Biz Focus นะคะ วันนี้ดิฉันขอเริ่มต้นจากเรื่องนโยบายการลดภาษีนิติบุคคล และการลดภาษี เอส เอ็ม อี ค่ะ ขอท่านช่วยกล่าวถึงเรื่องนโยบายการลดภาษีนิติบุคคลก่อนเลยค่ะ
คงต้องบอกก่อนว่านโยบายนี้มาอย่างไรนะครับ จริงแล้วก็มาจากสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นนโยบายของ พรรคการเมืองนะครับ ที่ได้รับการ ไว้วางใจจากประชาชน เกินครึ่งของประเทศนะครับ ที่มอบหมายแล้วก็ได้หาเสียงไว้ว่า จะมีการปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ อีกส่วนหนึ่งมาจากกระแสโลกซึ่ง ทั่วโลกในขณะนี้เนี่ยแนวโน้มในการลดภาษีนิติบุคคลนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการที่เราเปิดโลกเสรี มีเรียกว่า globalization เนี่ยโลกาภิวัตน์เนี่ยนะครับ ทำให้การเคลื่อนย้ายการลงทุน การให้บริการ การค้าขายธุรกรรมทางการเงินนั้นค่อนข้างจะเสรี ทีนี้เมื่อการเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆเสรีอย่างนี้เนี่ยนักธุรกิจเขาสามารถจะไปลงทุนในประเทศไหนก็ได้ นะครับ โดยไม่มีกำแพงภาษีระหว่างกัน หากเราเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลที่สูงกว่าคนอื่น ก็จะมีแนวโน้มทำให้เขาไปลงทุนที่ประเทศอื่น
อืม
แล้วก็การค้าขายเขานั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แย่ลงนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้า เขามีธุรกิจให้บริการ ก็สามารถจะไปให้บริการออกแบบต่างๆในเรือยอชต์ในมหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบไปได้ทั่วโลก พอได้เงินก็จ่ายเงินเข้าวีซ่าการ์ดที่อเมริกา ถามว่าประเทศไทยจะเก็บภาษียังไง
อืม
หรือเป็นธุรกิจการขายสินค้านะครับ
ค่ะ
สามารถขายสินค้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตไปได้ทั่วโลก แล้วเอาของไปเก็บที่คลังสินค้าต่างๆในประเทศต่างๆ โดยไม่ต้องจำเป็นต้องมีสาขาหรือบริษัทในเครือเกิดขึ้นเลย ก็สามารถขายได้แล้ว นะครับทำไมก็จะต้องมาไว้ในเมืองไทยนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
จากรูปแบบต่างๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็เครื่องมือทางการเงินที่วันนี้ เคลื่อนย้ายได้ทั่วโลกเนี่ย หากเราเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลที่สูงกว่าคนอื่นนั้น บริษัทต่างๆก็จะไปตั้งบริษัทที่ประเทศอื่นหมดนะครับ
ที่อื่น ค่ะ
เราก็ไม่ได้เลยเลย ทั้งสองส่วนเป็นเป็นแรงผลักดันให้กรมสรรพากรเนี่ยต้องเตรียมพร้อมในการนำเสนอเรื่องของการปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ อันนี้อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของไทยวันนี้เป็นอย่างไร ก็บอกว่า บริษัททั่วๆไปนั้นก็เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสามสิบนะครับของกำไรสุทธิ แล้วก็ถ้าเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี นะครับคือบริษัทขนาด เล็กลงมานะครับ คือบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่เกินห้าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ก็เสียภาษีอัตราก้าวหน้าคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกนั้นยกเว้นภาษี แล้วก็ขยับขึ้นมาครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
ค่ะ
ก็คืออัตราก้าวหน้า นี่การการจะปรับปรุงอัตราภาษีตรงนี้เนี่ยจะปรับแค่ไหนนะครับ ถ้า เราไปดูประเทศต่างๆในย่านนี้ด้วยกัน ประเทศในย่านนี้เนี่ยที่เก็บภาษีเท่ากับไทยหรือสูงกว่าไทยเนี่ยนะครับ ก็มีเพียงประเทศเดียวคือฟิลิปปินส์ซึ่งเก็บภาษีในอัตราร้อยละสามสิบเท่าไทย
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนประเทศที่ต่ำมากๆนะครับก็คืออย่างสิงคโปร์นี่ก็พยายามลดลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนถึงปีนี้เนี่ยเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ฮ่องกงตัวนี้ก็เก็บ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ประเทศต่างๆที่เหลือเนี่ยคือมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาวเขมรเวียดนามพม่าในย่านนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วไทยควรจะเป็นอย่างไร นะครับ ถ้าเราจะปรับลดภาษีนั้น ถ้าแค่ปรับลดลงมาจาก สามสิบ หรือ ยี่สิบห้า ก็เท่ากับว่าพอแข่งขันได้อย่างสูสีกับประเทศต่างๆในย่านนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเราปรับลดลงมาให้ต่ำหน่อยเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะได้เปรียบเชิงการแข่งขันในกลุ่มย่านนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะ ด้อยกว่าก็แค่สิงคโปร์กับฮ่องกงซึ่ง
ซึ่งเราสามารถปรับไปตามนั้นได้ไหมคะฮ่องกงหรือสิงคโปร์
คงอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกขั้นหนึ่งต้องต้องค่อยไปค่อยไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยนั้นเรายังได้เปรียบ
ค่ะ
สองประเทศนั้นอีกหลายเรื่องนะเขาเป็นแค่เกาะเล็กๆแล้วก็ทรัพยากรยังไม่มากนะครับประเทศไทยมีพื้นที่มากกว่าทรัพยากรมากกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าภาษีลงมาถึงจุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเชื่อว่าแค่นี้ก็แข่งขันกับสิงคโปร์และฮ่องกงได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อพิจารณาดูภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่เราสามารถทำได้คือ ปีหน้านะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มกระบวนการการปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่เกิดขึ้นในปีหน้า เหลือร้อยละยี่สิบสาม
อืมค่ะ
แล้วก็ปีถัดไปนั้นเหลือร้อยละยี่สิบนะครับภายในสองปีก็อยู่ในอัตราที่สามารถที่จะแข่งขันกับประเทศส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ได้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ แข่งขัน ค่ะ
ถามบอกว่า สุดท้ายเนี่ยจะเสียรายได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เรียนว่า ถ้าเราคิดสมการชั้นเดียว
ค่ะ
คิดง่ายๆว่า ปรับจากสามสิบเหลือสุดท้ายที่ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หมื่น แสนห้าหมื่นล้าน
แสนค่ะ
นะครับ วันนี้กรมสรรพากรเก็บภาษี หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าได้มา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ล้านล้านนะครับ ตรงนี้กระทบต่อรายได้กรมสรรพากรไหม ถ้ามองสมการชั้นเดียว แสนห้าหมื่นล้าน ก็คงกระทบพอสมควร
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองสมการสองชั้น นะครับมองให้ลึกกว่านั้นอีกเนี่ยนะครับ การปรับลดเงินได้ในปีหน้านะครับ จะมีผลต่อเงินได้สรรพากรในปีหน้านะครับ ลดลงเนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน ล้านเท่านั้น
อืมค่ะ
เพราะว่าเงินได้ของปีนี้เนี่ยไปยื่นแบบปีหน้า
ค่ะ
นะครับดังนั้นการที่เงินได้ปีนี้ไปยื่นแบบปีหน้านั้นก็เป็นอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
อืมค่ะ
จะมีผลต่อการลดเนื้อภาษีจริงๆสำหรับภาษีครึ่งปีในปีหน้านะครับ ซึ่งตรงนั้นใช้เรท สามสิบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ จึงมีผลแค่ ครึ่งปีคือ สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
ส่วนปีถัดไปนะครับเงินได้ของปีหน้าก็ไปยื่นแบบปีถัดไปอีกนะครับ งั้นผลที่จะไปเกิดกระทบต่อปีถัดไปเนี่ยก็ เกิดจากภาษียี่สิบ สามสิบเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครึ่งปี
ค่ะ
แล้วอีกครึ่งปีก็จะมีผลของการลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับปีหน้าจากผลกระทบตรงนี้ก็จะมีผลประมาณสักผมมองว่าประมาณสัก เจ็ดหมื่น ล้าน
อืมค่ะ
นะครับ เจ็ดหมื่น ล้าน แล้วปีถัดไปอีกปีหนึ่ง การลดภาษีเหลือจาก ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบ นั้นจะไปกระทบครึ่งปีนะครับก็มีผลประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อืมค่ะ
รวมๆแล้วสามปีถึงจะมีผล หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
อืมค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีปีเดียว หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าถามว่าถ้าผลของการกระทบรายได้ค่อยๆเกิดอย่างนี้จะมีปัญหาต่อการเก็บภาษีของสรรพากรไหม
ค่ะ
เอ่อผมคิดว่ายังพอไหว
อืมค่ะ
พอไหวยังยังยังไม่ไม่ไม่กระทบมากนักนะครับยังยังเชื่อในวิสัยว่า ยังสามารถที่จะกระจายไปหาคนนอกระบบได้แล้วก็ไม่เป็นภาระต่อฐานะการคลังรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามองสมการสามชั้นให้มากกว่าเดิม
ค่ะ
การที่ลดภาษีลงมาอย่างนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่า จะทำให้คนที่คิดจะหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยหลีกเลี่ยงน้อยลง
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าการหลีกเลี่ยงภาษีนั้นต้องมีต้นทุนเหมือนกันการจะซื้อบิลการจะอะไรต่างๆนั้นต้องจ่ายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเงินที่เขาต้องจ่ายลงไปแล้วก็ยังมีความผิดอยู่สรรพากรสามารถไปตรวจเจอแล้วย้อนหลังได้เนี่ย
ค่ะ
กับการเสียให้ถูกต้องแล้วก็อัตราต่ำลงเนี่ยผมเชื่อว่า ส่วนหนึ่งจะทำให้คนหลีกเลี่ยงภาษีน้อยลง
อืมค่ะ
แต่ถ้าเราลดภาษีแค่เล็กน้อย ก็ยังคุ้มค่าต่อการเลี่ยงภาษีอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่กระตุ้นให้คนนอกระบบเข้าสู่ระบบมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่ผมคิดว่าเราจะได้กลับมาซึ่งยังไม่ได้วิเคราะห์ว่า จะได้มาอีกสักเท่าไหร่จากการที่คนหลีกเลี่ยงภาษีน้อยลง
ค่ะ
ถ้ามองไปถึงสี่ชั้นก็บอกว่าอ้าวการลดภาษีจากสามสิบเหลือยี่สิบสามเหลือยี่สิบเนี่ย ผลจริงๆจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ประกอบการต่างๆนั้นเนี่ยเวลาเขามีกำไรเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เขาก็พร้อมจะลงทุนมากขึ้น
ก็อยากจะมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น
กำไรเขาก็ไปลงทุน
อืมค่ะ
นะครับพอเขาเสียน้อยลงเขาเหลือกำไรลงทุนมากขึ้น แล้วก็จะมีคนต่างประเทศอยากจะลงทุนไทยมากขึ้นเพราะอัตราภาษีต่ำลงนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะเพิ่มในเรื่องของการบริโภคในประเทศ
ค่ะ
ตรงนี้จะเพิ่มถึงการจ้างงานในประเทศ นั้นสิ่งที่จะได้กลับมาในมุมมองของภาษีนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายก็อาจจะสูงขึ้น
ค่ะ
นั้นที่บอกว่าสูญเสียรวมสามปีร้อยห้าแสนห้าหมื่นล้านนี่อาจจะไม่ถึง ก็จะมีส่วนที่กลับมาจากการที่คน
ค่ะ
มีงานทำมากขึ้นและคนบริโภคมากขึ้น
ค่ะ
และถ้ามองตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มองไปชั้นที่ห้าอีกก็คือ การลดภาษีอย่างนี้จะกระตุ้นให้เกิด multiplier หรือตัวทวี
ค่ะ
คนจะบริโภคมากขึ้นและสุดท้ายเศรษฐกิจโตมากขึ้น
อืมค่ะ
พอเศรษฐกิจโตมากขึ้น รายได้ภาษีก็จะดีขึ้นไปเองนะครับ
ค่ะ
นั้นถ้าเรามองแบบโลกเลวร้ายเลยคือสมการเช่นเดียวก็แสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
ถ้ามองแบบเข้าใจโลกธุรกิจเข้าใจโลกเศรษฐกิจก็ค่อยๆเกิดนะครับแล้วก็มีตัวช่วยคือพวก multiplier หรือตัวทวีทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ผมก็เชื่อว่า สุดท้ายปัญหาในการหารายได้ของรัฐถ้ามีการปรับเปลี่ยนแค่นี้เนี่ย ไม่มีผลกระทบอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะนับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะกับการปรับลดอัตราภาษีของนิติบุคคลต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างมากนะคะที่ สละเวลามาให้ความรู้ในเรื่องนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงไปพักโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาสู่ช่วงหน้าในช่วง Biz Focus ตอนโทรคมนาคมก้าวไกลเศรษฐกิจไทยก้าวหน้าค่ะ
ช่วง Tax Talk สนับสนุนโดย
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่าง ชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
เริ่มจากพลิกใจ
เหมือนที่โครงการรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่
ให้พอ
ตำบลวิถีพอเพียง ได้พลิกใจคนสำเร็จมาแล้ว มาร่วมพลิกใจกับปตท.
ผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าคุณสามารถเปลี่ยนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจากเดิมที่คุณใช้อยู่ ไปสู่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือผู้ให้บริการรายใหม่ได้ครับ โดยที่คุณยังสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมได้อยู่ทำได้ทั้งแบบเติมเงิน และรายเดือนด้วยวิธีง่ายๆครับ เพียงแค่คุณแจ้งความประสงค์ขอโอนย้ายณจุดบริการของผู้ให้บริการรายใหม่ที่คุณต้องการ โดยเสียค่าธรรมเนียมไม่เกิน เก้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง หมายเลข ในการโอนย้ายแต่ละครั้งครับ ใช้เวลาในการดำเนินการไม่เกิน สาม วันครับ ในช่วงที่รอการโอนย้าย คุณก็ยังสามารถใช้บริการของผู้ให้บริการรายเดิมได้ตามปกติครับ จนกว่าจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันจากผู้ให้บริการรายใหม่ ว่าได้ทำการโอนย้ายให้คุณเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้คุณก็นำซิมการ์ดจากผู้ให้บริการรายใหม่ มาใช้ในหมายเลขเดิมได้เลยนะครับ และที่สำคัญคุณยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานโทรศัพท์มือถือจากเดิมที่เคยใช้แบบเติมเงิน ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้แบบรายเดือนได้ หรือถ้าใช้แบบรายเดือนอยู่ อยากจะเปลี่ยนมาใช้แบบเติมเงินก็สามารถทำได้นะครับ
ค่ายใหม่เบอร์เดิม บริการดีๆจากกสทช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระ